How to ทำข้าวผัดกิมจิแบบไม่ใส่โคชูจัง สูตรนี้แพนได้ลองทำกับมือเองแล้วนะคะ รู้สึกว่า เอ้ย มันก็ได้เหมือนกันนะ แม้เราจะไม่มีโคชูจังก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องคิดอะไรเยอะเลยทุกคน เพราะว่าเราแค่มีกิมจิเนี่ยแหละ ก็สามารถทำได้แล้วนะคะ
ขั้นแรกนะคะ เริ่มจากการหั่นกระเทียม หอมแดงและแครอทก่อนนะคะ และใครที่ถามว่าอ้าวแล้วทำไมเห็นในคลิปใช้หอมแดงล่ะ ก็มันหมดไงทุกคนงงไหม เดี๋ยวแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะทุกคน แต่เราลองแล้วมันได้เหมือนกัน ไม่เป็นไรหรอก จุๆไม่มีใครรู้อย่าไปบอกใคร แล้วก็ผัดๆลงไปและตามด้วยเนื้อสัตว์นะคะทุกคน ขั้นตอนต่อไปนะคะ เตรียมกิมจิและใส่กิมจิลงไป และผัดให้เข้ากันค่ะ ที่สำคัญนะทุกคนกิมจิจะต้องอร่อยย้ำนะ กิมจิต้องอร่อยไม่งั้นคือพังแน่ๆ ส่วนตัวชื่นชอบในกิมจิของเซเว่นนะคะ ก็เลยเอากิมจิเซเว่นอะมาทำแล้วมัน work เพราะว่ากิมจิเซเว่นอะมันรสเปรี้ยวทุกคน แต่แล้วแต่บางคนชอบกิมจิรสจืดก็ใช้กิมจิรสจืดได้ค่ะ แต่ส่วนตัวชอบเปรี้ยวนะคะ เน้นเปรี้ยวไปเลยจ้า เอาล่ะ พอมาถึงขั้นตอนนี้จะเป็นการปรุงรสแล้วนะคะ การปรุงรสเนี่ยจะไม่ใช้โคชูจังและผงชูรสใดๆนะ เราจะปรุงด้วย อ่ะหนึ่งเลยนะ กิมจิ สองคือซีอิ๊วขาวและสามคือน้ำมันงา สี่คือโรยงา และห้าคือพริกป่นนะคะ ทั้งหมดนี้แค่นี้เลยเท่านั้นนะจ๊ะทุกคน ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราต้องเอาไข่ดาวเนี่ยโปะลงไปบนหน้า หลังจากนั้นจริงๆแล้วอ่ะแพนไม่ได้เอาสาหร่ายมา เพราะฉะนั้นทุกคนต้องโรยหน้าด้วยสาหร่ายด้วยนะ แล้วมันจะเข้ากันอร่อยมาก แล้วก็โรยงาเพิ่มอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะ จะบอกเลยว่าอร่อยจริงๆ ไม่จำเป็นต้องมีผงชูรสอะไรใดๆทั้งนั้น ก็กินได้และสุขภาพดีด้วยนะคะ และที่สำคัญสุดๆ อย่าลืมกดติดตามหลังจากชมคลิป